สวัสดีค่ะทุกคนวันก่อนนะคะ เราไป New Malden มาค่ะ เป็น London Koreatown นะคะ ก็ถือว่าเป็นโซนที่มีคนเกาหลีอาศัยเยอะที่สุดในลอนดอนนะคะ ก็อยู่ไปทาง South West ของลอนดอนโซนสี่เนาะก็เป็นถิ่นอาศัยของคนเกาหลีอย่างที่บอกนะคะซูเปอร์ร้านอาหารอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นเกาหลีเนี่ยก็จะเยอะมาก ใครชอบเกาหลีเนี่ยก็แนะนำให้มาโซนนี้เลยนะ ก็จะแบบช็อปของที่เป็นเกาหลีได้ แล้วก็มากินอาหารอะไรต่างๆ ปิ้งย่างเอยอะไรเอยไก่ทอดโอ้โหคือแบบอร่อยหลายร้านเลย อย่างซูเปอร์นี้ที่เราถ่ายมานะคะ ก็คือเป็น H Mart นะคะ ก็เป็นหนึ่งในซูเปอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโซนเอ่อโซนชุมชนเกาหลีนี้เนาะก็ขายทุกอย่างเลยนะคะตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าอาหารเครื่องดื่มของแห้งของสดของทำใหม่เอ่อขนม เครื่องดื่มอะไรคือคือทุกอย่างเนี่ยคือมีหมดเลยเหมือนอยู่เกาหลีมากๆอะค่ะ ก็เอ่อพอช็อปเสร็จนะคะเราก็ต้องเอ่อซื้อเครื่องดื่มร้อนนะคะเพราะช่วงนี้หนาวมากๆ เสร็จแล้วเราก็มากินอาหารต่อค่ะร้านนี้เนี่ย homey มากๆ อร่อยมากเลยค่ะ